ครับช่างหนึ่งวันนี้มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง มันเป็นความบ้าของผมเองเนี่ยเลาะแขนเสื้ออยู่ ทำไมถึงต้องเลาะแขนเสื้อเมื่อวานคือเสื้อช่วงนี้ทำเสื้อแจ็คเก็ตยีนอยู่ประมาณรีวายนะเป็นรีวายหมดเลย ประมาณ5ตัว5ตัวเลยแต่เมื่อวานน่ะ คือตั้งใจเย็บเนาะเย็บเข้าแขนเข้าอะไรเรียบร้อยแล้ว เข้าแขนเรียบร้อยนะมันเข้ายากนะเข้าแขนเสื้อแจ็คเก็ตยีนน่ะพอเสร็จเรียบร้อยก็ข้างบ้านเขามีปัญหาเรื่องไอ้ท่อน้ำใช่ไหมเราก็ลุกออกไปซ่อมให้พอซ่อมเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาดูอีกทีนึงเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย คืออะไร ใส่แขนผิดด้านเอาด้านขวามาใส่ด้านซ้ายเอาด้านซ้ายมาใส่ด้านขวามันก็เลยออกมาแบบนี้วันนี้ก็เลยต้องมาเลาะออกดูสิ เนี่ย เลาะก็ยากเพราะว่าคนที่เย็บค่อนข้างจะแบบถี่ๆเนาะแล้วก็ละเอียด เลาะใหม่เมื่อวานทำตอนแรกว่าจะเลาะแล้วนะแต่ว่าเลาะคงไม่รอดคงน่าจะอารมณ์เสียผ้าต้องฉีกแน่นอนเลยก็เลยตั้งไว้ก่อนวันนี้ก็ตั้งใจมาเลาะค่อยๆเลาะไปทีละนิด ใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็เสร็จเนาะอ่ะสู้กันต่อไป ปอรอลูกค้าไม่ต้องห่วงครับช่างหนึ่งแก้ไขได้ แต่ก็ เหนื่อยเอง <laughs> สวัสดีครับ